กราบสวัสดีครับ พบกับผมมูลพออีกแล้วนะครับเนาะผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่อง ติดบัวและเข้ามุมนะครับเนาะโอเคเรามาเริ่มกันเลย อันนี้ก็เป็น เวลาการ เวลาเรามาจบตรงมุมประตูนะครับ มุมประตูนี่เราก็ตัด ทำการตัดให้มันพอดีกับบัวที่เราเศษ ผมหามาจากไสก็เป็นเศษคอลอคอยแลตัวนี้ครับผมก็แหกออก แหกแล้วมาเข้าสี่สิบห้าแล้วกันก็จะมาเข้านี่เลย ปั๊บเท่ากับกาวตะปูหยอดเข้าไป ส่วนวิธีการติดตั้งกับกาวตะปูอย่างเดียวนะครับ บีบจวดแล้วก็แปะไว้ซื่อๆจบ ห้องนะครับผม นี่ห้องที่ผม ผลิตเองนะครับเป็นไม้อัดนี่แหละ เวลาเขาจะตัดสี่สิบห้านะครับนี่สี่สิบห้าที่ผมตัดนี่ เขาก็แค่สอดเข้าห้องนะครับเขาก็ตัดจวดเขาจากได้ไล่นี่เขาก็สอดเข้าในห้องเขาก็ตัด จวดมันก็จะ เป็นทรงนี้เลย แล้วกันนี่ครับเลื่อยปรับสี่สิบห้าใส่เลย โอเคต่อมาเป็น บัว ฝ้าเพดานนะครับ บัวฝ้าเพดานนี่ก็ เฮ็ดห้องคือกันนะครับ ห้องนี่จะเป็นห้องที่ผมเฮ็ดมาพอดีแล้วล่ะ นี่ ผนังเขาก็จะอยู่ท่านี้เห็นบ่ครับ โอเคเขาก็แปะให้มันได้รูปทรงของมันนี่ นะครับเนาะแปะได้รูปทรงแล้วปุ๊บ เขาก็เอาฉากนะครับมาทาบ ทางนี้นะครับ ทาบทางนี้ไว้ทาบทางนี้ไว้ทาบทางนี้ไว้แล้วเขาก็ตัด เลื่อยมือเขานะครับ เวลาเขาจะเข้ามุมก็ปั๊บเข้านี่เขาก็ หันเลยเข้ามุมโอเค นะครับวิธีการจบงานกับซิลิโคนนะครับผมแนะนำให้เป็นซิลิโคน ยิ่งเก็บ ทางใต้และก็ขอบเทิงนะครับ แล้วก็การเก็บงานด้านใน ห้องนี้ของผมก็ แล้วล่ะล่ะ แต่ก็ยังบ่สมบูรณ์ยังเก็บสีนะครับ นี่ตัวนี้ผมแนะนำให้เป็นซิลิโคนนะครับเพราะว่าเราทำความสะอาดมันก็ทำความสะอาดมันบ่มีหยังติดนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับผมแนะนำให้เป็นอะคริลิกนะครับเนาะ เป็นหยังคือต้องเป็นอะคริลิกนะครับมันจังสิซ่าทาสีติดนะครับ นี่ครับสี เป็นสีทองนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันบ่มีสี <laughs> ซิลิโคนเป็นสีนี้เขาก็เอามาทานะครับมันจะเป็นเนียนเลย นี่คือผมเก็บงานแล้วผมก็ลองทามันนะครับนี่ ก็จะเนียนกิ๊บ ว่าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ โอเคคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ หรือว่ามักจังใดกับฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ ให้นำเลยนะครับโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย